สวัสดีกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เราพามาชมอีกหนึ่ง product ของทาง New Star นะครับ ตัวนี้เป็นปะเก็นสำหรับใช้กับงานประปานะครับ นี่ไซส์ เก้าร้อย กับเบอร์ หนึ่งพันสองร้อย นะครับ แล้วก็นี่เป็นสต็อกนะครับ มีคนสั่งจองแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นไซส์เอ่อเก้าร้อย กับไซส์วงในนี่จะเป็น หกร้อย นะครับ จะแพ็คละ ห้า ชิ้นนะครับ ส่วนกองนี้ก็เป็นของอีกที่หนึ่งนะครับ สั่งไปแล้ว ตัวนี้เป็นไซส์ เจ็ดร้อย กับไซส์ หนึ่งพัน นะครับ ตัวนี้ก็ลูกค้าสั่งผลิตมานะครับ ก็จริงๆยังมี product อีกหลายตัวนะครับของทาง New Star ก็สนใจที่จะใช้ปะเก็นยางเบอร์ใหญ่นะครับ เราผลิตได้ถึงเบอร์ สามพันแปดร้อย นะครับ ขอบคุณครับ ให้ดูกันเอาเองนะครับ